อี พี ที่สี่นะครับเล่าต่อจากความเดิมตอนที่แล้วคือการกินน้ำต้มครั้งแรกของผมนะครับก็พี่ฝั่งตรงข้ามเขาเป็นคนใต้เขาต้มกันอยู่เขาต้มเสร็จแล้วผมไม่เคยคุยอะไรกับเขาเลยหันหน้าไปปั๊บจะเอ๋กันมองตากันสบตากันเท่านั้นนะเขารู้เลยว่าสักวันหนึ่งมึงจะต้องติดน้ำต้ม เขาบอกว่าไอ้น้องเอามาแลกกันคนละขวดดีกว่าของเราก็ของผมตอนนั้นเป็นแคป ผสมกับเอ่อไอ้ลิปตันนะครับ ก็ปั่นไอ้นี่พายเรือไปพายเรือสีส้มไปปุ๊บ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 เอาไปแลกเขาคนละขวดครับพอมาถึงริมน้ำมองหน้ากับเพื่อนเฮ้ย มาลองชิมกันมันคืออะไรวะตอนนั้นนะไม่รู้จักผมไม่รู้จักน้ำต้มเลยนะผมรู้ผมคิดว่ามันคงเป็นแบบแคปผสมน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบเออมันคงแบบ สร้างมิติใหม่ให้เราเว้ยเราจะได้ไปกินตัวอื่นมั่ง ก็ลองกัน ทีนี้หนักกว่ายากันยุงอีก ผมกินไปอึกแรกเท่านั้นแหละผมพูดคำว่าพูดดังๆเลยนะผมพูดเสียงดังมากเฮีย น้ำเฮียอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์กูว่าพี่เขาแกล้งเราวะไอเฮียแม่งเอาน้ำบูดมาให้เรากินเอามึงลองกินดิกินไปปุ๊บนะรสชาติตอนนั้นกลิ่นแม่งแบบกลิ่นเหมือนแบบ มันเป็นยาแก้ไอแน่นอนแต่เป็นยาแก้ไอที่แบบกลิ่นโคตรแรงโคตรแรงและโคตรขม ผมก็ขึ้นมาเฮียโยนทิ้งเลยโยนทิ้งตุ้มให้เขาได้ยินอ่ะแบบว่าแล้วเราก็แบบแบบพูดกับเพื่อนแบบว่าไอ้เฮียแม่งเย็ดแม่แกล้งเราไอ้สัตว์แม่งเอาเฮียอะไรไม่รู้ให้เราแดกไอ้สัตว์เย็ดแม่นี่คือการกินท่อมครั้งแรกของผมนะครับและต่อไปวีรกรรมสุดแสบของผมเลย ตอนนั้นผมเป็นทหารผมเป็นทหารเกณฑ์นะครับเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว ผมได้พานายสิบคนหนึ่งไปกินน้ำต้มบ้านเพื่อน เออโหตอนนั้นนายสิบคนนั้นนะอายุน้อยกว่าผมก็คือแบบโอ้โหขับรถเที่ยวกันแบบยังไงอะเวลางานอะในเวลางานนะแอบ ขับรถเที่ยวขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวไปหาน้ำต้มกินไปกินกินแคปกันอะไรอย่างนี้นะครับก็ด้วยความเป็นวัยรุ่นผมก็เลยพาเขาไปในถ้ำเสือของผมนะครับก็คือไปในกวนของผม พาเขาไปกินในจรัญสามสิบเจ็ด อ่าในจรัญสามสิบเจ็ดตรงแถววัดมะลิ คือตอนนั้นอะไปนั่งกินไปปั๊บถึงบ้านเพื่อนปุ๊บ ไปปุ๊บอ้าวน้ำหมดกำลังต้มเอ้ยต้มใหม่เอ้ยต้อนรับนายสิบหน่อยเว้ยเอ้ยนายสิบมาเสร็จเอ้ย กำลังจะทำเย็นเชื่อไหม ตำรวจลง ตำรวจทหารนี่อะไรลงเพราะว่า เพื่อนผมมันมีประวัติประมาณแบบว่า ขายยาอะไรเงี้ยเป็นเอเย่นใหญ่อย่างนี้นะครับก็ ตำรวจมาลงแต่ไม่เจออะไรนะไม่เจออะไรก็เจอพวกผมนี่ไงใส่ชุดทหาร หม้อตอนนั้นยังผิดกฎหมายอยู่ผิดกฎหมายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาแล้วทีนี้โดนจับกันไปครับแม่งบอกให้พวกผมมาถอดชุดถอดชุดทหารออกนะครับแล้วก็ไปนั่งหลังกระบะตำรวจโดนล็อกกุญแจมือโคตรอายเลยเออแล้วก็ทีนี้พาไปที่สอนอบางขุนนนท์นะครับโอ้โหเวลาหมดแล้วเอาไว้ต่อ อี พี ห้า